จากความเดิมตอนที่แล้วครับ ที่ผมกับหมู่ได้ขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟขอนแก่นครับ กับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสี่หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะหมู่ผมก็สิกลับกรุงเทพกรุงไทยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ส่วนผมเนี่ยกับ
เปิดหวีดแล้ววิ่งออกไปเนาะครับ
คนบ่มีอะครับตามภาษา กับมารอแล้วและอาศัยว่าติดสอยห้อยตามมานำ
ตีห้า
ผมก็ได้มาแยกทางกันกับหมู่อยู่ที่ชุมทางแก่งคอยครับ
ตีสี่ห้าเก้าเออตีห้าตรงแล้วครับพี่น้อง
แล้วบัดทีนี้กำลังสิขึ้นรถท้องถิ่นขบวน สี่สามหนึ่งกลับขอนแก่นครับ
บายบาย
มาชมบรรยากาศตอนเช้านำกันเด้อก็สิ
ออกจากสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอย
ฝ่าดงพญาเย็นแล้วก็ลำตะคองเป็นลำดับต่อไปครับ
เริ่มสิเข้าทางแยกแล้วครับพี่น้อง ให้สังเกตทางซ้ายมือครับ แม่นทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นทางรถไฟแยกไปลำนาลายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขาชัยภูมิจตุรัสบ้านวัดตะแบกคุณละครับพูดครับว่า โอ้มืดมันยังมืดอยู่เดี๋ยวว่าเห็น ส่วนทางนี้ครับเขาโคราชครับพี่น้อง ตีห้าสี่สิบครับฮอดสถานีหมวกเหล็กแล้วคนก็เริ่มทยอยขึ้นแล้วครับจากสถานีนี้ เขาเจ้าก็สิเข้าไปในเมืองเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสถานีเก่าครับพี่น้อง สถานีใหม่ก็สิเปิดให้บริการ คุณละครับทางคูช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระเสร็จคุณละครับ หันมาทางพี่ครับทางทิศเหนือ ก็สิเป็นตัวเมืองของอำเภอหมวกเหล็กครับ โอ้โหป้า เบิ่งภูเขาครับพี่น้อง เป็นภูเขาหิน โอ้เบิ่งไปเบิ่งมา ความรู้สึกคือยังอยู่เวียดนามนี่แหละครับ โอ้ บรรยากาศคือยังอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยครับ หน้าฝนเนาะ มีหมอกบางๆ หันมาเบิ่งวิวทางด้านทิศใต้ครับพี่น้องโอ้ สวยงามขนาดครับ ฟ้ากำลังสิแจ้งครับ รุ่งอรุณกำลังมาเยือน โอ้ วิวจากสถานีรถไฟกลางดงครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ หัวก็ออกจากสถานีรถไฟกลางดงมาครับ มีภูเขาทุ่งหญ้าไกลๆพูนก็มีพระพุทธรูปสีขาวๆอยู่พุ่นละครับ น่าจะเป็นวัดป่าหรือว่าสักอย่างสำนักปฏิบัติธรรมอีหยังอย่างครับ ช่วงนี้เฮาก็สิเห็นวิวถนนมิตรภาพครับพี่น้อง งามงามครับ สองข้างทางเนี่ยก็เป็นภูเขาครับ แต่ตอนนี้คันมีคันดินมาบังแล้วเฮ้อ เจ้าทินครับพี่น้องเฮ้อ บ๊ายบายสวัสดี อยู่สถานีรถไฟบันไดม้าครับ สถานีนี้ คนถือศีลนุ่งชุดขาวกันได้หลายครับ โอ้คือสิเป็นวัดอยู่ทางพุ่นนะครับ ที่ว่าเพิ่นมาจำศีลกัน จำศีลวันพระอาสาฬหบูชาเข้าพรรษา ได้ได้เลยครับพี่น้องคือผมมักตัวอาคารสถานี ของสถานีรถไฟปางอโศกกับบันไดมาแล้วครับ สร้างใหม่นั่นแหละครับแต่ว่ายังคงเอกลักษณ์ ดั้งเดิมอยู่ ก็ถือว่าเป็นสถานีใหม่ครับ เบิ่ง modern modern ผสมกับคลาสสิกดีครับ ปากช่องครับปากช่อง สัญญาเมื่อสายันเนาะบุ้ย สถานีงามๆครับพี่น้องเป็นอาคารใหม่สองชั้น ยังคงความคลาสสิกอยู่ครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้คนขึ้นค่อนข้างหลายครับ โอ้ลำตะคองพี่น้อง โอ้สวยงามขนาดครับบรรยากาศลำตะคอง ข้างๆเนี่ยกับซีแมน ทางรถไฟความเร็วสูงครับ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ สวยงามขนาดครับว่าธรรมดา โอ้บรรยากาศอยู่ใจค่อนข้างเลยครับ ไฟโอ้โอ้โอ้ ตำ ตำพอ บ่แม่นที่เอ๊ะอะไรสาวเจ้าบางปะกง ทางพุ่นนะเทิงภูเขากับนี้จากทางลงกระแสไฟฟ้าครับ โอ้ ยอด หลักๆครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้วิวจังซี่มานั่งรถไฟเด้อ ตอนหนานี้กับแม่นสถานีรถไฟคลองขนานจิตครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีขนาดครับอยู่ติดกับลำตะคองเลย ให้ความรู้สึก คือจังอยู่ต่างประเทศนะครับ สดชื่นขนาดครับมีหมอกอ่อนๆฟ้าครึ้มๆ
เอาละ ก็พอหอมปากหอมคอกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวิวตอนเช้าของลำตะคองกับ ดงพญาเย็น ในคลิปนี้ บรรยากาศคือจัง อยู่ต่างประเทศนี่แหละครับพี่น้องโอ้ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับเพราะว่า บรรยากาศของแท้เนี่ย สวยงามกว่าอยู่ในคลิปอีกครับ แล้วอยากสิให้มาสูดบรรยากาศ ตอนเช้าๆนำกันครับสูดเอาออกซิเจนให้เต็มปอด เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติบำบัด โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยล่ะครับ บ่จำเป็นต้องไปไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์หรือ ประเทศอื่นๆที่ว่ามีอากาศบริสุทธิ์ครับ เอาแค่มานั่งรถไฟจากชุมทางแก่งคอย ฝ่า ดงพญาเย็นกับลำตะคองตอนเช้าๆแบบนี้กับขบวน สี่สามหนึ่งครับก็ถือว่าได้กำไรชีวิตแล้วอ่ะคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ